ฮัลโหล ก็สวัสดีนะคะทุกคนนะคะ เราอยู่กันในเกม Roblox ใน map ของ Awake นะคะ หรือว่า map หลบหลีกนั่นเอง ซึ่งวันนี้นะคะเขาก็จะมาเล่นแบบนี้แบบนี้นะคะ เป็น map ที่มีคนเล่นค่อนข้างเยอะนะคะ เป็น map ในดวงใจเด็กๆเลยก็ว่าได้ ส่วนตัวนะคะได้มาลองเล่นแล้วนิดหน่อยก็รู้สึกว่าเป็น map ที่สามารถเล่นคลายเครียดได้นะคะ แต่ก็ไม่ได้คลายเครียดมากขนาดนั้น โดยตัวเกมนะคะจะให้เราเนี่ยวิ่งหนีแล้วก็จะมีอ่าเหมือนสัตว์ประหลาดหรือว่าสักอย่างมาวิ่งไล่จับเรานะคะทุกคนก็จะมีการให้ซื้ออุปกรณ์ต่างๆด้วย อันนี้ก็ สามารถซื้อพวกแบบของแต่งตัวได้นะคะ ก็จะปลดล็อกตามเลเวลของเรา ซึ่งเขาเนี่ยอยู่เลเวลแปดเองนะคะ นี่ทุกคนเราสามารถซื้อโคล่าได้อ่าจะทำให้เรานะคะวิ่งเร็วขึ้นเนี่ย พวกนี้ก็สามารถซื้อได้หมดเลย ก็เป็นว่าเดี๋ยวเขาจะซื้อ โคล่าละกันทุกคน อ่ะสักสิบอัน เพราะว่าเรารวย นี่ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ใน map นะคะ เป็นช่วงพัก แล้วก็เราเนี่ยจะต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ภายในสามนาที เราจะมาดูกันว่าเนี่ยเขาเนี่ย คนอย่างเขานะคะ จะสามารถเอาชีวิตรอดใน map นี้ได้ไหม อุ๊ย ความมืด โอ้ my god คนนี้เขามีไฟฉาย เราจะตามคนนี้แล้วกัน อุ๊ย คือเราจะต้องวิ่งหนีให้ไวที่สุดนะคะ อันนั้นใช่หรือเปล่า ถ้า map เนี่ยเป็นในที่มืดแล้วก็จะน่ากลัวนิดหน่อยนะคะทุกคน เราสามารถแบบอยู่นิ่งๆได้นะ ถ้าเรายังไม่เห็นแบบว่าผีโผล่มานะคะ ไม่ใช่ผีหรอกทุกคน เหมือนเป็น ตัวไล่จับอะไรสักอย่างอะ หลักการในเกมนี้เขาก็ไม่ได้รู้อะไรมากนะคะ ก็คือรู้แค่ว่าเราเนี่ยต้องวิ่งหนีอย่าให้โดนจับได้ แล้วก็จะมีการชุบชีวิตในเกมด้วย ถ้าเกิดเราโดน อ่า โดนทำร้าย แล้วก็แบบเกือบตายอะไรอย่างนี้นะคะ นั่นไงทุกคน ตามมาแล้ว เหมือนจะตามเรามาจากข้างหลังนะคะทุกคน น่ากลัวมาก คือมองไม่ค่อยเห็นนะคะเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่าอยู่แถวนี้ โอ้ my god เดี๋ยวนะ อุ๊ย ทุกคนจริงๆแล้วแบบนี้มันก็หลอนๆอยู่นะ ถ้าเรามาเล่นในโหมดตอนกลางคืนนะคะ เราก็จะขอซ่อนตรงนี้ก่อน ถ้าเห็นอะไรผิดปกติก็เพ่นแนบนะคะทุกคน คือในตัวแบบเนี้ยก็จะมีคนที่ไล่จับเราประมาณสองคนได้นะ สอง สองอันน่ะทุกคน สองตัว เออ เรียกอะไรก็ค่อยว่ากัน สามนาทีเป็นช่วง อุ๊ย มาแล้วหรือเปล่า เห็นอะไรเขียวๆ อ้าว อย่าบอกนะว่าช่วงพักนะคะ ก็คือเราเนี่ยรอดชีวิตนั่นเอง อยู่อันดับที่เก้านะ ต่อไปเราโหวตอ่ะ เพื่อนโหวตแบบนี้เราก็จะไปแมปนี้นะ นี่ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในแมปกันอีกแล้วนะคะทุกคน ทุกคนเห็นตัวสัตว์ประหลาดไหมคะ ส่วนตัวเขาก็ยังไม่เห็นนะ แบบนี้มันโล่งไปหรือเปล่าทุกคน แล้วเราเนี่ยกระโดดได้สูงมากเลยนะ ในตัวแมปนี้ อันนี้ช่วงเวลาพักอยู่นะ สัตว์ประหลาดเนี่ยยังไม่มา มาแล้วทุกคน วิ่งหนีเร็ว อย่าให้โดนจับได้นะ ถ้าเราโดนจับได้เราก็จะสุขิตในวันที่ดีนะคะ โอ้โห เหมือนจะตามหลังเขามาเยอะมาก ไม่กล้าหันกลับไปดูเลย พยายามวิ่งหนีสุดชีวิตเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่ามีตามหลังมาบ้างไหม ตรงนี้น่าจะเป็นจุดที่ปลอดภัยสำหรับตอนนี้นะ ขออนุญาตหลบตรงนี้ก่อน ถ้ามันเห็นเรามันก็จะวิ่งมา คือตอนนี้ทุกคนแบบว่า รู้สึกว่ายังไม่มีใครตายเลยนะ เอ้ย มันเห็นเขาแล้วทุกคน วิ่ง หนีเร็ว อ๋อ แสงสีเขียวมาจากเพื่อน เห็นทีไรตกใจทุกทีทุกคน เฮ้ย อย่าบอกนะว่า ไม่ เราจะโดนแล้ว คือเราสามารถวิ่งยังไงก็ได้นะคะ คือแบบให้หนีให้ได้ หนีให้พ้น เฮ้ย มีห้องใต้ดินด้วยทุกคน เห็นไหมเมื่อกี้ จุดนี้นะคะ น่าจะเป็นจุดที่ safe zone มากที่สุด ถ้าแบบเราอยู่ข้างหลัง แบบมีสิ่งกำบังให้เราอะ ก็คือเหมือนเจ้าตัวนี้นะคะ จะไม่สามารถตามเราได้นะ ยังไม่ครบสามนาทีอีกเหรอ สามนาทีนี่มันนานแท้ รอดชีวิตอีกแล้วนะคะทุกคน แต่งงว่าทำไมเราไม่ได้แบบอยู่อันดับต้นๆนะ ใช่ไหม ทำไมเราไม่อยู่อันดับต้นๆ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาพัก ยี่สิบ วิ โอเค น่าจะมีตัวผี monster อะไรเงี้ยมาเพิ่มเป็นสองตัวสามตัวนะ ก็เดี๋ยวจะรอดไหม เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะทุกคน ดีนะที่มีแค่ตัวเดียว ถ้ามีสองตัวนี่ น่าจะวิ่งไกลอยู่นะ ตรงนี้นะคะเป็นเหมือนห้องใต้ดิน อ้าว ไม่ใช่ตรงนี้สิ ตรงไหนนะทุกคน เหมือนเห็นมีห้องใต้ดินอยู่แถวๆนี้เลย แต่ถ้าเรามัวแต่หลบมุมอยู่ตรงนี้ เราก็จะไม่สนุกอะสิ เพราะว่าเกมนี้มันต้องวิ่งนะคะ อ๋อ เข้าใจแล้ว เหมือนเราต้องหาสิ่งที่ตัวเกมเนี่ยให้เราหาด้วยใช่ไหม ทางมุมขวานะคะ รอบพิเศษพวกเขาแฝงตัวอยู่ในเงามืด อื้อหือ เราจะรอดไหมก่อน อุ๊ย มาแล้ว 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 ก็คือหลบอย่างเดียวนะคะ นี่นะคะ ตรงมุม มุมซ้ายตรงนี้ก็จะมีบอกว่าให้เราเนี่ยค้นหาคันโยกที่เปิดเซฟรูม อ่า แล้วมันจะอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย ไม่เคยหาเจอด้วยสิ เอ้ย นั่น มัวแต่ชุบเพื่อนโดนเองเลยทุกคน โอ้โห ดุกดิกดุกดิกกันเป็นแถวเลย ก็คือตอนนี้รอคนมาช่วยอย่างเดียวนะคะ น่าจะไม่มีใครมาช่วยด้วย มาแล้ว ช่วยหน่อย เรากลับมาแล้วทุกคน หลังจากที่มีเพื่อนนะคะ มาช่วยชุบเรา แสดงว่าคนนี้ต้องเล่นเป็นมากๆแน่ๆเลย โอ้โห เราเหาะได้ นี่เหาะไปหนึ่งที เอ๊ะ แต่ว่า เฮ้ย อยู่ใกล้เราอีกแล้ว อยู่ใกล้อีกแล้ว อือหือ วิ่งตาแหกสิ อื้อหือ ตามไม่หยุดเลยนะ ไม่กล้าหันเลยทุกคน ถ้าหันนี่คือแบบน่าจะโดนจับเลยอะ เฮ้ย เขาติด leaderboard ด้วยนะ อันดับสี่นะคะ ขึ้นมานิดนึง ไอ้ตรงนี้มีไว้ทำไมอะ ยังงงๆอยู่นะ อ่ะ โหวตไป map ใหม่ เอาชีวิตรอด สาม นาที ได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะ นั่นไง อยู่ตรงนั้น มีสองตัวนะคะ ที่วิ่งไล่จับเรา โอ้โห วิ่งตาแหกเลยตรงนี้ ถ้าเราอยู่รอบนอกเนี่ย ยากมากเลยนะ ที่จะโดนจับ เพราะว่าส่วนมากอะ เจ้าตัวพวกนี้นะคะ จะไม่ออกมาแถบๆข้างหลังหรือเปล่า โอ๊ย เลยเรนเวกเนี่ยทุกคน เกมนี้เป็นเกมที่โดดสนุกมาก ใกล้ๆอย่างนี้โดดไม่ได้ โดดไม่ถึง เราจะวิ่งสู้มัน อย่า อย่า เราวิ่งมาเป็นเหยื่อล่อให้เพื่อนดีกว่า เป็นเหยื่อล่อสนุกกว่าเยอะ โอ๊ย ขีดเดสมอลเล่ โดนจับได้แล้วเราก็จะต้องมาคานดอกแดกดอกแดกดอกแดกอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้โห เริ่มเหลืองขึ้นเรื่อยๆแล้ว Help me please แอะ แล้วก็ตายนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการเล่นเกมในแมป Awake นะคะ หรือว่าแมป Roblox นั่นเอง เป็นไงกันบ้างคะสำหรับแบบนี้ส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นแมปที่สามารถเล่นได้เรื่อยๆนะ เป็นแมปแบบ อ่า คลายเครียดก็ได้ไม่ได้แบบว่าจริงจังอะไรมากนะคะสำหรับใครที่ชอบแนวแบบวิ่งไล่จับก็แนะนำแบบนี้อีกแบบหนึ่งนะ ลองมาเล่นกันดูนะคะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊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 งด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเขาสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครมีอะไรอยากแนะนำสำหรับเกมนี้ก็สามารถเม้นบอกมาได้นะคะ บ๊ายบาย ไซโยนาระนะคะทุกคน แต่ก็แอบมึนหัวนิดหน่อยนะสำหรับเกมนี้นะคะ